สวัสดีครับวันนี้อัปเดตนะครับ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube นะครับ อันนี้เป็นม้าเหล็กนะครับที่เคยอัปเดตไปแล้วนะครับ ก็ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็กำลังห้าวๆฮอตๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วงนี้ YouTube จะไม่ค่อยจะอัปเดตเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเหมือนเดิม นะครับ ครับอันนี้ม้าเหล็กนะครับจะม้าเหล็ก นะครับที่เคยลงไปให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม นี่ นะครับ อันนี้ นก อายุนะครับ9 เดือนได้นะครับ ครับ9 เดือนย่างจะปีหนึ่งนะครับนะ ก็ลักษณะแบบนี้ฝึกได้ครับฝึกได้แล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่าท่านจะฝึกหรือเปล่านะครับมีเวลาหรือเปล่า ครับส่วนตัวผมไม่มีเวลาครับไม่มีเวลาฝึกเลย นะครับแค่ทำงานกลับมาก็เนี่ยเวลาก็ค่ำแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับนะ คอมเมนต์มาแต่ละคอมเมนต์นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเสียงชัดไหม นะครับนะอุปสรรคก็มีมากมายนะครับทั้งเสียงคนเสียงหมา นะครับ ก็ฝากนะครับติดตาม YouTube ผมด้วยนะครับ นะยังไม่ได้ทิ้งกันนะครับเดี๋ยวก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับม้าเหล็กนะครับ นกใหม่ๆนะครับ นะเป็นนกบ้านผมนะครับเกิดที่ผมนะครับ นะ นกตัวเองก็ค่อนข้างจะดีนะครับแต่ก็แสวงหาตัวอื่นอยู่ดี นะครับ ขนาดนกผมเต็มบ้านนะครับผมยังแสวงหาอยากจะนำเข้ามาเรื่อยๆผมไม่รู้ว่าผมมองข้ามของตัวเองทำไม นะครับ นะ ถ้าแบบนี้เล่นไม่ดีก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ นะ ก็ฝากไว้ในใจด้วยครับ นะม้าเหล็กนะครับ ขันดีครับตัวนี้นี่ขันดีมาก นะครับขันดีคูดี นะครับจดก็คู นะครับ แต่ก็นกไม่ได้เก่งทุกตัวเสมอไปนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ